สำนักงานทางหลวงที่ สิบสี่ รับสมัครเป็นพนักงานราชการทั่วไป สิบ อัตรา รับสมัครด้วยตนเองตั้งแต่วันที่ สิบหก ถึงวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายน สองห้าหกห้า ประกาศกรมทางหลวง เรื่อง รับสมัครบุคคลเพื่อสรรหาและเลือกสรรเป็นพนักงานราชการทั่วไป ตำแหน่งที่เปิดรับสมัคร หนึ่ง พนักงานโยธา จำนวน เจ็ด อัตรา สังกัด หน่วยงานในสังกัดสำนักงานทางหลวงที่ สิบสี่ ดังนี้ หนึ่ง สำนักงานทางหลวงที่ สิบสี่ จำนวน หนึ่ง อัตรา สอง แขวงทางหลวงชลบุรีที่ หนึ่ง จำนวน สอง อัตรา สาม แขวงทางหลวงชลบุรีที่ สอง จำนวน สอง อัตรา สี่ แขวงทางหลวงระยอง จำนวน สอง อัตรา ค่าตอบแทนตามคุณวุฒิ ปวช หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ บาท ปวท หนึ่งหมื่นสามพันสิบ บาท ปวส หนึ่งหมื่นสามพันแปดร้อย บาท ผู้ที่ใช้หนังสือรับรองการผ่านการปฏิบัติงานแทนการใช้วุฒิการศึกษา ให้ได้รับอัตราค่าตอบแทนเท่ากับวุฒิ ปวช คุณสมบัติเฉพาะสำหรับตำแหน่งคือ หนึ่ง ได้รับวุฒิประกาศนียบัตรวิชาชีพ ในวงเล็บ ปวช หรือคุณวุฒิอย่างอื่นที่เทียบได้ในระดับเดียวกัน สอง ได้รับวุฒิประกาศนียบัตรวิชาชีพเทคนิค ในวงเล็บ ปวท หรือคุณวุฒิอย่างอื่นที่เทียบได้ในระดับเดียวกัน สาม ได้รับวุฒิประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง ในวงเล็บ ปวส หรืออนุปริญญาที่มีหลักสูตรกำหนดระยะเวลาในการศึกษาไม่น้อยกว่า สาม ปี ต่อจากวุฒิประกาศนียบัตรมัธยมศึกษาตอนปลาย หรือคุณวุฒิอย่างอื่นที่เทียบได้ในระดับเดียวกัน สี่ ผู้ที่ไม่มีคุณสมบัติตามข้อ หนึ่ง ถึง สาม ต้องเป็นผู้ผ่านการปฏิบัติงานในงานที่เกี่ยวข้องกับตำแหน่งมาแล้วไม่น้อยกว่า ห้า ปี ทั้งนี้ผู้จบการศึกษาตามข้อ หนึ่ง ถึง สาม ต้องได้รับวุฒิในสาขาวิชาช่างก่อสร้าง ช่างสำรวจ ช่างโยธา ช่างเขียนแบบสถาปัตยกรรม เทคนิควิศวกรรมโยธา เทคนิควิศวกรรมสำรวจ เทคนิคสถาปัตยกรรม สอง พนักงานไฟฟ้าสื่อสาร อัตราว่าง หนึ่ง อัตรา ค่าตอบแทนตามคุณวุฒิ ปวช หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ บาท ปวท หนึ่งหมื่นสามพันสิบ บาท ปวส หนึ่งหมื่นสามพันแปดร้อย บาท ผู้ที่ใช้หนังสือรับรองการผ่านการปฏิบัติงาน แทนการใช้วุฒิการศึกษา ให้ได้รับอัตราค่าตอบแทนเท่ากับวุฒิ ปวช คุณสมบัติเฉพาะสำหรับตำแหน่งคือ หนึ่ง ได้รับวุฒิประกาศนียบัตรวิชาชีพในวงเล็บ ปวช หรือคุณวุฒิอย่างอื่นที่เทียบได้ในระดับเดียวกัน สอง ได้รับวุฒิประกาศนียบัตรวิชาชีพเทคนิคในวงเล็บ ปวท หรือคุณวุฒิอย่างอื่นที่เทียบได้ในระดับเดียวกัน สาม ได้รับวุฒิประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูงในวงเล็บ ปวส หรืออนุปริญญาที่มีหลักสูตรกำหนดระยะเวลาการศึกษาไม่น้อยกว่า สาม ปี ต่อจากวุฒิประกาศนียบัตรมัธยมศึกษาตอนปลาย หรือคุณวุฒิอย่างอื่นที่เทียบได้ในระดับเดียวกัน สี่ ผู้ที่ไม่มีคุณสมบัติตามข้อ หนึ่ง ถึง สาม ต้องเป็นผู้ผ่านการปฏิบัติงานในงานที่เกี่ยวข้องกับตำแหน่งนี้มาแล้วไม่น้อยกว่า ห้า ปี ทั้งนี้ผู้จบการศึกษาตามข้อ หนึ่ง ถึง สาม ต้องได้รับวุฒิในสาขาวิชาช่างไฟฟ้า ช่างสื่อสาร ช่างวิทยุ ช่างไฟฟ้ากำลัง ช่างวิทยุและโทรคมนาคม ช่างโทรคมนาคม ช่างอิเล็กทรอนิกส์ เทคนิควิศวกรรมไฟฟ้า เทคนิควิศวกรรมอิเล็กทรอนิกส์ สาม พนักงานเครื่องกล จำนวน หนึ่ง อัตรา สังกัด หน่วยงานในสังกัดสำนักงานทางหลวงที่ สิบสี่ ดังนี้ แขวงทางหลวงชลบุรีที่ สอง ค่าตอบแทนตามคุณวุฒิ ปวช หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ บาท ปวท หนึ่งหมื่นสามพันสิบ บาท ปวส หนึ่งหมื่นสามพันแปดร้อย บาท ผู้ที่ใช้หนังสือรับรองการผ่านการปฏิบัติงาน แทนการใช้วุฒิการศึกษา ให้ได้รับอัตราค่าตอบแทนเท่ากับวุฒิ ปวช คุณสมบัติเฉพาะสำหรับตำแหน่งคือ หนึ่ง ได้รับวุฒิประกาศนียบัตรวิชาชีพ ในวงเล็บ ปวช หรือคุณวุฒิอย่างอื่นที่เทียบได้ในระดับเดียวกัน สอง ได้รับวุฒิประกาศนียบัตรวิชาชีพเทคนิค ในวงเล็บ ปวท หรือคุณวุฒิอย่างอื่นที่เทียบได้ในระดับเดียวกัน สาม ได้รับวุฒิประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง ในวงเล็บ ปวส หรืออนุปริญญา ที่มีหลักสูตรกำหนดระยะเวลาการศึกษาไม่น้อยกว่า สาม ปี ต่อจากวุฒิประกาศนียบัตรมัธยมศึกษาตอนปลาย หรือคุณวุฒิอย่างอื่นที่เทียบได้ในระดับเดียวกัน สี่ ผู้ที่ไม่มีคุณสมบัติตามข้อ หนึ่ง ถึง สาม ต้องเป็นผู้ผ่านการปฏิบัติงานในงานที่เกี่ยวข้องกับตำแหน่งมาแล้วไม่น้อยกว่า ห้า ปี ทั้งนี้ผู้จบการศึกษาตามข้อ หนึ่ง ถึง สาม ต้องได้รับวุฒิในสาขาวิชาช่างยนต์ ช่างกลโรงงาน ช่างไฟฟ้า ช่างเครื่องกล ช่างโลหะ ช่างเชื่อมและแผ่นโลหะ ช่างกลโลหะอุตสาหกรรม เทคนิคเขียนแบบวิศวกรรมเครื่องกล สี่ พนักงานธุรการ จำนวน หนึ่ง อัตรา สังกัด หน่วยงานในสังกัดสำนักงานทางหลวงที่ สิบสี่ ดังนี้ แขวงทางหลวงฉะเชิงเทรา ค่าตอบแทนตามคุณวุฒิดังนี้ ปวช อัตราค่าตอบแทน หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ บาท ปวท อัตราค่าตอบแทน หนึ่งหมื่นสามพันสิบ บาท ปวส อัตราค่าตอบแทน หนึ่งหมื่นสามพันแปดร้อย บาท คุณสมบัติเฉพาะสำหรับตำแหน่งคือ หนึ่ง ได้รับวุฒิประกาศนียบัตรวิชาชีพ ในวงเล็บ ปวช หรือคุณวุฒิอย่างอื่นที่เทียบได้ในระดับเดียวกันทุกสาขาวิชา สอง ได้รับวุฒิประกาศนียบัตรวิชาชีพเทคนิค ในวงเล็บ ปวท หรือคุณวุฒิอย่างอื่นที่เทียบได้ในระดับเดียวกัน ทุกสาขาวิชา สาม ได้รับวุฒิประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง ในวงเล็บ ปวส หรืออนุปริญญา ที่มีหลักสูตรกำหนดระยะเวลาการศึกษาไม่น้อยกว่า สาม ปี ต่อจากวุฒิประกาศนียบัตรมัธยมศึกษาตอนปลาย หรือคุณวุฒิอย่างอื่นที่เทียบได้ในระดับเดียวกันทุกสาขาวิชา การรับสมัคร ให้ผู้ประสงค์จะสมัคร ขอและยื่นใบสมัครด้วยตนเองได้ที่ งานสารบรรณฝ่ายบริหารงานทั่วไป สำนักงานทางหลวงที่ สิบสี่ ถนนเจิมจอมพล อำเภอศรีราชา จังหวัดชลบุรี ตั้งแต่วันที่ สิบหก ถึงวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายน สองห้าหกห้า ในวันและเวลาราชการ